ไล่แม่อ้อยคอยรักอ๋อรักจงรอผอสั่งด้วยรัก นี่เพิ่งเขียนเมื่อกี้ป่ะแม่เพิ่งเขียนเมื่อกี้นะ ขอเพลงไร่อ้อยคอยรักด้วยแล้วก็รักจงรอ ของผอนะฮะ อ่ะ ไรอ้อยแห้งเช้า เพราะ เพราะเจ้าไม่อยู่แม่มานี่มา พี่ทนสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่งรักจงรอ รักจงรอร้องไงนะ ท่อนฮุกนะท่อนฮุกท่อนฮุกรักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่ ประมาณนี้ครับผม กล่อมลูกเอ๊ะ ไม่ใช่นะ แล้วเมื่อกี้ตอนแรกมีคนขอคนแบกรักมาก่อน แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ขอบคุณครับขอบคุณออนไลน์ด้วยครับยาใจคนจนเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องเอามองกับคนเลยจับได้ไหม พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบากยอมตายเพราะน้ำตาลแปลว่าเป็นเบาหวาน ยังไม่จนเลยไม่จนสิแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซ่อมรักซ่อมรถ ซ่อมรักซ่อมรถซ่อมรักซ่อมรถซ่อมรักซ่อมรถเดี๋ยวนะนึกเนื้อกันซ่อมซ่อมรถซ่อมรถก่อนแม่ซ่อมรถยังมีวันพักซ่อมรักไม่มีวันงดรักใครใครตาไม่มันไปหาไม่ช้าก็อดมีรถไม่เหนื่อยนะ มีรักเหนื่อยหนักกว่ารถความรักถ้าหากชำรุดจะซ่อมจะอดยากยิ่งกว่ารถ ประมาณนี้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับตัวเล็ก มา เริ่มหลังยอกแล้วมา ต่อเลยกับ